เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูทีมรวมฟาร์มนะครับ เนโครโพลิสเนาะแบบ ห้วงอเวจีนะครับระดับ hard เนาะก็คือ Abyss Hard นั่นเองเนาะนะครับดันเพิ่งเข้ามาใหม่นะทุกคนเนาะแล้วก็ความยากของดันนะครับเนโครปกติก็ยากอยู่แล้ว เนโครนะโดยปกตินะครับก็คือ เวลาที่นะครับเข้าดันใช่ไหมไปไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนเราเนี่ยจะโดนดึงไปเนาะเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนกลับมาถูกไหมแต่พอดันนี้นะครับความยากก็คือไปถึงเนี่ยเพื่อนเราโดนดึงไปก่อนเลยนะแล้วก็ต้องตีนะทำลายเกราะทำลายโล่เนี่ยประมาณสามรอบนะครับสาม สามฮิตเนาะเพื่อนเราจะกลับมาได้นะความยากมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็บอสตีค่อนข้างแรงนะอ่ะเดี๋ยวไปดูทีม ที่ใช้กันเนาะของผมเนี่ยนะครับก็ ลองมาหลายทีมนะก็ลองปรับมาประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะในส่วนของ stat ด้วยนะครับแล้วก็การเล่นเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ตัว stat กันก่อนนะระดับ hard นะครับตัวแรกนะตัวแรกก็คือแวมลอร์ดนะครับถามว่าแวมลอร์ดดียังไงเนาะ แวมลอร์ดนะข้อดีนะครับหนึ่งมี lead attack นะ lead attack สูงมาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ท่าสามเนี่ยนะครับสามารถ buff ดาบสาม turn แล้วก็สามารถได้ buff ดูดเลือดด้วยเนาะ เราจะได้มี heal นะถ้าเกิดว่าคุณไม่มี heal คุณลงดันเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาใช้ท่าสามเสร็จได้ turn ต่อนะ แล้วค่านี้ก็มี debuff ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างดีฉะนั้นเนี่ยนะครับแวมลอร์ดเนี่ย แนะนำว่าควรออกตัวแรกแล้วก็ทำ attack เยอะๆนะเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ การที่แวมลอร์ดเนี่ยผมไม่ได้ทำ crit dam นะเพราะว่าผมต้องการให้ attack มันเยอะนะครับตัวเนโคเนี่ยนะพอไปถึงดันด่านบอสนะครับเขาจะดึงตัวที่ damage เยอะที่สุดในทีมไปเนาะผมก็เลยทำแวมลอร์ดเนี่ย attack มันเยอะนะครับเพราะว่า attack ต้นก็สูงนะแปดร้อยกว่านะครับก็เป็นตัวที่โดนดึงไปเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นคู่จากบูมนะจากบูมนี้ก็แนะนำเป็น อี เอ็กซ์ กับอะไรก็ได้เนาะอาจจะใส่เป็นเกราะเป็นอะไรก็ได้นะครับเลือดสักหนึ่งหมื่นกำลังดีนะเพื่อนๆนะนะครับของผมก็ประมาณนี้เนาะเน้น attack นะครับ ตัวทำ damage เนาะ อีกตัวหนึ่งคู่กันนะอันนี้ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ อี เอ็กซ์ ผมก็ไปแก้เป็น อี เอ็กซ์ ละนะครับ crit rate เยอะกว่านี้ได้ยิ่งดีเนาะแต่ว่าอันเนี้ยผมปรับลดในเรื่องของ อ่า crit rate ลงนะเพื่อจะไปเพิ่มเลือดนะครับก็ประมาณนี้เนาะ attack ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าน้อยแวมหลอนน่าจะเยอะกว่าใช่ไหมเพราะ attack ต้นมันสูงเนาะก็ใกล้ๆกันนะอีกตัวหนึ่งเป็นอินุนะครับอินุก็เป็น อี เอ็กซ์ เหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวพวกเนี้ยนะครับ ลำดับการออกเนี่ยนะก็อาจจะออกเป็นคู่จากบูมก็ได้นะอินุนะครับแล้วก็มา กิฟฟอนนะกิฟฟอนเนี่ยช้าสุดเลยนะเอาให้ช้าที่สุดแต่ว่าไม่ควรต่ำกว่าประมาณสี่สิบสามนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนน็อกรอบเนาะช้าสุดได้สี่สิบสามผมก็เลยทำสี่สิบหกไว้นะครับ crit rate เยอะๆเลือดเยอะๆเนาะตัวนี้ตีแรงตามเลือดนะครับ อ่ะนี่นะอันนี้ห้าสิบสามเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับทีมนี้เนาะ เห็นไหมมาถึง buff นะครับแล้วก็ได้ skill ต่อนะนี่นะครับแล้วก็อินุลากออกไปนะนะครับทำ damage เพื่อนๆ ต้องมีชิวนะครับ มี rune ชิวนะอย่างน้อยสักหนึ่งคู่นะ หรือว่าสองคู่ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าการที่มี rune ชิวหรือ rune เกาะเนี่ยนะครับ เวลาโดนสะท้อน damage นะมันจะได้โดนตัว rune ก่อนนะนะครับ จะได้ไม่เข้าเลือดเราเต็มๆนะครับผม แล้วก็กิฟฟอนแสงนะจำเป็นมากต้องออกตัวสุดท้ายนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไปออกก่อนนะ ไปออกก่อนเพื่อนนะครับทำให้เสียจังหวะเสียโอกาสนะ บางทีแบบว่าบอสยังติดโล่ติดโล่อยู่แล้วเรานะครับ ตีเข้าไปเนาะ การเซตในส่วนลงนะครับ ก็จะเป็นบอสกลางนะครับ แล้วก็บอส dungeon เนี่ยเป็นวิญญาณใต้อนัตนะ แล้วก็ค่อยบอสนะครับเห็นไหมแวมหลอดเรา damage เยอะสุดจะโดนดึงไปนะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะนะครับทำให้จากบูมเราเนี่ยได้เล่นนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเกิดโดนโดนดึงจากบูมไปก่อนเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ แล้วก็บางครั้งบางครานะครับการที่ เอ่อไอตัวที่โดนดึงไปติด อี เอ็กซ์ เนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้เราล้มได้เหมือนกันนะ <laughs> มันไม่ได้บอกนะแบบว่าดึงไปแล้วไม่ติด อี เอ็กซ์ มันติดนะเพื่อนๆนะ ผมแตกไปทีนึงแล้วด้วยนะ เพราะว่า ตัวที่ดึงไปติด อี เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมทำลายโล่ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยแล้วก็จากมุมซ้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้ากิฟแสงนะนะตีแบบดุๆเนี่ยใช้ skill ถูกนะ เอ ไอ เอา skill ดีๆนะเราเรียกว่า ปิด job ได้เลยนะ เลือดนะครับพยายามทำตัวละหมื่นเห็นไหมขนาดแวมลอดผมยัง ยังเกือบตายเลยทุกคนนะครับ นี่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับเวลารวม เวลาเฉลี่ยเท่าไหร่ฮะก็อยู่ที่นาทียี่สิบหกนะอันนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับทีมนี้เวลาจะอยู่ประมาณนี้นะนะครับผม rune ก็ประมาณอย่างที่เราเห็นเนาะอีกทีมนึงนะครับอีกทีมนึงเป็นทีมของจานเตรียมนะ ดีเห็นจานเตรียมทำนะครับใครจะลอกจานเตรียมลอกได้นะสำหรับทีมนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ อ่า เขาเอ่อปืน ปืนกลแสงนะครับปืนกลแสงเนี่ยห้าม awake นะเพราะว่าถ้า awake มาจะมี skill สามนะครับแล้วก็ควรอัพ skill ให้เต็มถามว่าอัพ skill เต็มดียังไงเนาะอัพ skill เต็มเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยตรงนี้บวกเข้าไปยี่สิบนะครับก็จะมีโอกาสแต่ละครั้งเนาะที่จะโจมตีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันแล้วมันตีเยอะตีเจ็ดเอ่อตีแปดทิศด้วยกันเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีธาตุแสงเอาธาตุอะไรดีธาตุแสงตัวนี้เคยแจกนะถ้าเกิดใครไม่ได้เก็บหรือว่า awake ไปแล้วก็ไปใช้ธาตุไฟก็ได้ครับ ความยากตรงนี้ก็คือต้องอัพ skill สองเต็มนี่แหละแล้วมันเลยยากนะครับ อินุไฟเนาะอินุไฟผมใช้ตัวเดิมนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะเป็นอินุน้ำนะครับอินุน้ำเพื่อนๆดูให้ดีนะว่า def ถึงหรือเปล่านะครับ อ่าถ้า def ไม่ถึงเนี่ยต้องแก้ rune นะเพราะว่าบางคนทำเป็น rune ฮึดเนาะเอาไว้ลงดันนะครับฉะนั้นเนี่ย def บางทีบางครั้งบางครามันอาจจะไม่ถึงเนาะไป ประมาณนี้เพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมออกก่อนนะระดับออก skill นะเกาะแตกนะครับแล้วก็อินุ นะครับ เหมือนเดิมนะกิฟฟอนแสงออกหลังสุดนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะ ซึ่งสามารถเอามาเล่นได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัวร์นะครับ นั่นก็คือเจ้าแอตตาไฟนะนะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูตาหนึ่ง แต่ว่าแอตตาไฟผมเนี่ยมันช้ากว่าอินุแสง เอ่อ กิฟฟอนแสงนะ ผมยังไม่ได้แก้เลยนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ พยายามแก้มอนมาเยอะนะ ไม่ แต่การลงในโคเนี่ยนะ ที่สำคัญก็คือ turn order นะ speed มั่วไม่ได้เลยนะ speed มั่วมาเนี่ยทีมล่มเลยนะ ล่มจมเลยทุกคนนะครับ ถึงบอสแล้วนะ บอสเหมือนเดิมนะ จะดึงแวมลอร์ดไปนะครับ เพราะแวมลอร์ด attack สูงสุดใช่ไหมนะครับ อันนี้คือการคลิกนะ เวลาที่จะโดนดึงนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ตัวไหนใส่ เอ็กซ์ คุณต้องทำใจนะ เพราะว่าการที่มอนที่โดนดึงไป เอ็กซ์ มาเนี่ยนะครับ ทำให้ล้มได้เนาะนะครับ อินุว่าข้อดีของอินุนะก็คือมีในส่วนของ buff โต้กลับนะครับ นี่เกือบตาย <laughs> แวมลอร์ดผมเลือดเยอะๆเกือบตายเลยทุกคนนะครับนี่ใส่ buff เข้าไปแล้วนะครับ ตีเข้าไปดูดเลือดนิดนึงเนาะอ่ะนะครับการที่ใส่แวมลอร์ดผมว่านะ ลงดันค่อนข้างชัวร์นะครับ มีอยู่ทีมหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่แวมลอร์ดลงผ่านเหมือนกัน แต่ว่าไม่ลอยนะ อันนี้ก็จะช้าหน่อย rune ผมคือแวมลอร์ดอะมันไม่ใช่คีย์แดมนะ มันก็เลยแบบอาจจะไม่แรงมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อีกทีมหนึ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งที่ลองเล่นนะทุกคนนะ อีกทีมหนึ่งที่ลองเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นจักรไฟนะ จักรไฟบูมน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาบูมน้ำก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนเราใช้อยู่แบบๆ <laughs> มอนหายนะครับ เออ มอนหายไปแล้วนะ แล้วก็จักรไฟใช่ไหม จักรไฟน่าจะอยู่ในคลังนะ ไฟน่าจะอยู่ในคลัง ผมไปเอาจักรไฟก่อนนะครับ จักรไฟ จักรไฟเป็น อี เอ็กซ์ เนาะ ทีมนี้ก็ได้นะนะครับ มีตัวช่วยเปิดเกาะหลายตัวดีนะทุกคน เดี๋ยวไปลองดู แต่ว่าข้อเสียคือถ้ามอน อี เอ็กซ์ มานะครับ ล่วงได้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่านะครับ ไม่มีฮิวนะครับผม มีฮิวแค่กิฟฟอนนะ กิฟฟอนฮิวไม่ทันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวช่วยเปิดเกาะระหว่างทางสองตัวนะ ก็เคลียร์ค่อนข้างไวนะครับ มีทั้งปืนแล้วก็จากแสง เอ้ย จาก จากไฟนะเพื่อนนะ เนี่ยแล้วก็เลือดน้อยๆนะอินุไฟมันเคลียร์หมดอยู่แล้วนะครับ มาดูด่านบอสกันเนาะอันเนี้ยนะครับคือพอ พอไม่มีแวมหลอดนะไอตัวที่โดนดึงเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นตัวที่ damage สูงสุดนะคือเป็น ตัว บูมน้ำของเรานะครับทีเนี้ยถ้าบูมน้ำติด อี เอ็กซ์ สองทีเนี่ย ไปอินุเนี่ยอินุแทบตายเลยนะทุกคนนะ ถ้าไม่ติดก็ดีไปนะครับ เนี่ยแล้วเลือดมันก็จะเหลือประมาณนี้นะ เลือดมันก็จะเหลือน้อยลงนะนะครับมันก็จะแบบยื้อค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องหวังพึ่ง เอ ไอ นะแบบว่าเฮ้ยอย่าโดน อี เอ็กซ์ เยอะนะอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ต้องดูคลิปแสงด้วยนะออก skill ดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะเห็นไหม เนี่ยนะครับก็ตายได้เนาะมีโอกาสตายสูงนะทุกคนนะ รอบนี้น่าจะไม่จบนะน่าจะ fail นะครับ อันนี้ก็คือลองแนะนำให้ดูหลายๆทีมนะว่า ตัวที่มันควรใช้นะหนึ่งนะครับก็ อย่างที่บอกไปนะแวมหลอดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับใครที่อยากเล่น safe safe นะ ถ้าอยากเล่น safe safe ก็เป็นทีมที่ผมเล่นทีมนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเอาตัวนี้ออกเนาะแล้วใส่แวมหลอดเข้าไปนะ แต่ข้อเสียคือจากบูมมันหายากนะครับจากบูมหายากเนาะถ้า skill เต็มได้ยิ่งดีนะ นี่นะครับก็เคลียร์ค่อนข้างไวนะ ใครที่ rune แน่นๆนะครับใครที่ rune แน่นกว่าผมอะผมว่า น่าจะประมาณนาทีนิดๆอะเออนาทีนิดๆนาทีนาทีสิบนะครับอืมก็เรียกว่า พอรับได้เนาะนะครับ แล้วก็ด่านนี้นะเป็นพอเป็น Abyss นะครับหรือว่าห้วงอเวจีเนี่ยไม่สามารถใช้ monster ซ้ำในการลงได้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ใครจะใช้ Magic Knight ไฟก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะมีแกว่งนะเพราะ Magic Knight ไฟเนี่ยเลือดลดนะครับ speed มันจะเพิ่มนะอืมอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบเนาะใส่เป็นดูดเลือดนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะนี่เห็นไหมแวมหลอดโดนดึงไปนะครับเอ้ยเป็น step ของเรานะ อ่าเดี๋ยวตาอีกตาหนึ่งเดี๋ยวผมลองเอาให้ดูแล้วกันเนาะก่อนจากกันไปนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวว่าจะแทนตำแหน่งอินุให้ดูนะครับ แต่อินุไฟผมว่า work สุดนะหาง่ายด้วยนะทำ rune ง่ายนะครับ คืออย่างน้อยมันเป็น อี เอ็กซ์ ไงมันได้รัวๆได้มันขวนรัวๆได้เนาะ ออก turn ได้อีกอะไรเงี้ยนะถ้าเป็น Magic Knight ไฟก็ต้องลุ้นนะให้จักเราแบบจักรบูมขยันออกนิดนึงนะเห็นไหมเปิดเกาะได้ด้วยนะครับ เนี่ยพอจากบูมมันตีหลายฮิตนะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ก็ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูทีมนะลองให้ดูอีกตัวหนึ่งเนาะก่อนจากกันไปเพื่อน เนี่ย rune ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ rune ก็พอใช้ได้นะไม่ไม่ได้ถึงกับสวยงามอะไรมากนะครับแล้วก็ เอ่อ Magic Knight ใช่ไหมตัวสี่สิบเก้านะครับ ตัวห้าสิบสี่น่าจะอยู่ข้างนอกมั้งตัวนี้ speed ห้าสิบสี่เนาะห้าสิบเก้าเนาะผมไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ การเรียงลำดับขั้นมีผลนะถ้าเกิด speed มันชิดๆกันนะตัวที่ เอ่อจะได้ออกก่อนนี่คือตัวที่แบบว่าถัดไล่ลงมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูนะชอบทีมไหนก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับใครขี้เกียจปั้น ใครขี้เกียจปั้นเอ่อ ตัวอะไรนะ ตัวปืนกลแสงเนาะก็ใช้เป็นจักรบูมแทนก็ได้นะถ้าเกิดแบบผมรู้สึกว่าผมปั้นจักรคุ้มกว่าอะไรเงี้ยนะใช้ได้หลากหลายอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับลองดูที่เราสะดวกลองดูที่ ไอ ดี เราพร้อมนะเพื่อนๆนะ เพราะเดี๋ยวประมาณสามเดือนมั้งสามเดือนเดี๋ยวเขามีการปรับนะปรับในส่วนของ ดันอบิสนะครับปรับใหม่อยู่แล้วนะปรับให้มันแบบว่า <laughs> ลงยากยิ่งขึ้นไปอีกนะเราจะได้ไม่ต้องคุ้นเคยกันนะ นะครับนี่ เห็นไหมมาถึงก็เอาเราไปเลยนะ ตัวนี้ damage แรงกว่า ธาตุไฟนะครับก็เลยโดนดึงไปนะประมาณนั้นนะครับผม เอ้ย damage แรงกว่าธาตุมืดเออแรงกว่าไอตัว แวมมืดนะครับก็เวลาช่วงนี้ก็ ห้าทุ่มนะเกือบห้าทุ่มได้ก็มีอาจจะมีแบบ เมายาแก้หวัดนะทุกคนอาจจะมีพูดผิดยังไงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็คือ damage จะค่อนข้างแรงนะ นะครับแรงจัดเลยทุกคน แรงจัดปุ๊บกิฟฟอนออกไปจิกวืดนะ <laughs> เออ กิฟฟอนปิดท้ายนะอ่ะเวลาเท่าไหร่มาดูเวลากันนะครับ เวลาก็จะอยู่ประมาณนะ เนี่ยนาทีกว่าๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวถ้ามันมีทีมที่ ดีกว่านี้ไวกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้แล้วกันเนาะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ยังไงก็ลองไปเลือกๆดูเนาะช่วงนี้ทีมมันได้ประมาณเนี่ยครับมันต้องเน้นมอนตีหลายฮิตเนาะยัง ไม่มีทีมเพิ่มเติมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนทุกคนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม